มีใครดูซีรีส์ใน Netflix เรื่อง Monster The Jeffrey Dahmer Story แล้วบ้างครับ เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่กินเนื้อเหยื่อ
What is that smell?
และก็เก็บหัวของเหยื่อเอาไว้ในตู้เย็น สงสัยไหมครับว่าเจฟฟรีย์จะกินเนื้อของเหยื่อไปทำไม เหตุผลก็เพราะว่าเขามีปมมาตั้งแต่วัยเด็กที่โตมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่น แม่มีปัญหาเรื่องของภาวะซึมเศร้า แล้วก็พ่อไม่ค่อยมีเวลาให้ ทางจิตวิทยาเรียกสภาวะ แบบนี้ว่า insecure attachment หรือความผูกพันที่ไม่มั่นคง
Power tools going all hours of the night.
ทำให้เด็กโตขึ้นมาพร้อมกับความหวาดกลัวว่าจะถูกทอดทิ้งอย่างรุนแรง พอเจฟฟรีย์โตขึ้นและมีความรัก เขาจึง พยายามเก็บ
What do you do in there?
คนที่เขารักไว้กับตัว เพราะกลัวจะถูกทอดทิ้งไปอีก เขาจึงเลือกที่จะจบชีวิตเหยื่อ
The smells?
และกินเนื้อของเหยื่อเข้าไป เพราะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า
I'm not eating that.
คนที่เขารักจะอยู่กับเขาตลอดไป และที่น่าหวาดกลัวกว่านั้นคือ เขามีพฤติกรรม
Strangely, I'm sorry.
necrophilia
She gonna open your gift?
หรือการมีอารมณ์ทางเพศกับศพ เป็นส่วนหนึ่งของความผิดปกติที่เรียกว่า
Mm-hmm.
paraphilic disorder เขาไม่ได้ฆาตกรรมแค่เพราะโรคจิต แต่มี ลักษณะของบุคลิกนิสัยที่ผิดปกติหลายด้าน
I'm sitting around.
เช่น กลัวการถูกทอดทิ้งแบบรุนแรง
Don't I ain't gonna eat that nothing.
ขาดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ทั้งที่บุคลิกภายนอกเขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุภาพด้วยซ้ำ หากชอบหรือสนใจคลิปจิตวิทยาเกี่ยวกับหนัง อย่าลืมกดติดตามนะครับ